แล้วนี่คือต้องกี่หลักคะเนี่ย
ไม่กี่หลักครับผมไม่มีด้วยไม่มีเอาจริงๆเราแค่อาจจะด้วยอากาศสภาพอากาศตอนนี้ด้วยครับผมมันค่อนข้างร้อนนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราไว้ผมยาวมาในระยะหนึ่งแล้วก็เลยไหนๆก็ตัดไปเล็มตอนแรกไปเล็มตั้งใจเป็นเล็มแต่พอเล็มไปแล้วเอ้ยมันก็เกือบจะสั้นแล้วงั้นก็ตัดให้สั้นไปเลยแล้วกัน
บางคนก็คราวที่แล้วผม
อ๋อไม่มี ครับผมไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้นครับใช้เวลาอยู่เหมือนกันสักเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยจนตอนนี้ผมยังแบบมีแบบเผลอๆแบบเป็นรูปผมข้างหลังอยู่บ้างนะเพราะตอนแรกมันจะมีแบบ ผมข้างหลังออกมาให้รูปเล่นเนี่ยแต่นี้ไม่มีก็แบบ
แต่ตอน
ก็เห็นในทวิตอยู่มันจะมีทีมผมยาวกับทีมผมสั้นแหละใช่เขาก็ตีไม่เชิงตีหรอก
คือเขาก็บอกว่าแบบฝั่งไหนดีกว่า
เถียงกันไปเถียงกันมา ก็น่ารักดีประมาณ เพิ่งครบปีมั้งครับคิดว่าเพราะว่าผมจำได้ว่า อีเวนต์แรกที่ผมไปออกแล้วผมยาวอ่ะคือ M Choice เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
จนมาเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานก็ M Choice สิ่งนี้หว่าอะไรก็เพิ่งครบปีไปอะไรประมาณนี้ครับผมนานที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดด้วยครับผมไม่ได้เล็มเลยครับผมตอนนั้นก็คือปล่อยยาวเลยครับผมก็ถือว่ายาวที่สุดแล้วก็ไว้นานที่สุดด้วยเพราะมัธยมเราโซนนักเรียน <laughs> ก็อาจจะมีแวะๆไปบ้างครับผม ใช่ใช่ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับ ตามความสบายใจของเราแล้วกันครับสองก็น่ารักดีแต่สุดท้ายก็คือกลัฟคณาวุฒิอยู่ดีถ้าผมยาวครับ ถ้าผมยาวมากเพราะว่า ก็สั้นก็ได้ก็ไม่ติดครับผมแต่ว่าด้วยความที่ลุค character เราคนภายนอกมองแล้วอาจจะเหมือนเด็กเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยไว้ผมยาวเพื่อเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่พอตัดผมสั้นกลับมาเป็นเด็กอีกแล้วโดนแซวอีกแล้วชอบเวลาสระผมมากครับเวลาสระผมก็คือเป่าแป๊บเดียวแห้ง แต่ถ้าตอนผมยาวก็คือเป่าไปเลยครับเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะแห้งสนิทอะไรจริงถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไว้ยาวแบบยาวไปเลยเหมือนกัน <laughs> ยาวแบบยาวไปถึงกลางหลังอะไรครับ ใช่ feel แบบพี่โป่งหินเหล็กไฟอะไรแค่อยากลองแค่อยากเห็นตัวเองใน mood นั้นเหมือนกันครับผมใช่แต่ว่ามันก็นั่นแหละแต่เขาไปแต่งให้หน้าเราหวานเนี่ยครับ ให้ไปออกทางผู้หญิงแต่เราอยากได้แบบพี่โป่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel นั้นแบบ
เล็บก็เล็กคือพี่โป่งเลยเหรอ
ใช่พี่โป่งหินเหล็กไฟว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกันถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เห็นแต่คิดว่ายาก แต่คิดว่ายากครับผมทำงานยากด้วยครับ ไม่เกี่ยวครับผมก็นั่นแหละอย่างที่เราบอกคืออยากตัดแค่นั้นเลยเพลงใช่ไหมครับก็วิจูนะครับผมกับกลัฟคณาวุฒิกับเลซี่ล็อกซี่ก็ตอนนี้ ก็แสนกว่าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ให้การตอบรับเพลงของผมนะครับทั้งแฟนคลับผมและหรือว่าคนที่อาจจะเพิ่งเคยมาเจอผมจากเพลงนี้นะครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพลงนี้ก็ค่อนข้างจริงจังมากๆในระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าเรามีพี่ท็อปเลซี่ร็อกซี่ด้วยนะแล้วพี่เขาก็มีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วส่วนโปรดิวเซอร์ executive producer แล้วก็เป็นพี่ก๊อฟทุกคนก็คือแบบจริงจังในการทำงานแล้วเราก็เลยต้องเต็มที่แล้วก็จริงจังกับมันด้วยยากครับผมเอาจริงๆมันเพลงนี้มันเว้นไปเป็นปีเลยนะครับหลังจากที่เราไปอัดท่อนฮุก ใช่ครับผมจนมาถึง อัดตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วครับผมจนมาถึงประมาณต้นปีเราถึงได้แบบกลับมาอัดทำท่อนแรปเพิ่มอะไรเงี้ยจริงๆถ้าใช้เวลาในห้องอัดก็ประมาณ 2-3 วันประมาณนั้นแต่ว่าระยะเวลาที่มันทิ้งเอาไว้อะมันค่อนข้างนานครับผมก็เอาจริงๆนะพูดตรงๆก็แอบลืมๆไปแล้วด้วย <laughs> ว่าตัวเองเคยอัดเพลงนี้เอาไว้ด้วยครับผมแต่ว่าพอแบบกลับไปดูปุ๊บเอ้ยเรามีเพลงนี้อยู่นี่หว่าแล้วแบบมันก็เป็นแนวที่แบบค่อนข้างจะใหม่สำหรับเราเราก็เลยอยากลองทำดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เราปล่อยเป็นเพลงอกหักนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเอาเพลงรักมาทำต่อก็น่าจะโอเคน่ารักมีแค่ทำเพิ่มแล้วกันครับผมเราตอนแรกเรามีแค่ฮุกอย่างที่บอกคือท่อนฮุกกับดนตรีเนี่ยพี่เต้ยเขาทำไว้ดีแล้วเขาเป็นเจ้าของเพลงซูลูปากาต่างประเทศ ครับผมคือพี่เขาทำไว้ดีมากแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนพี่เขาแล้วกันเราแค่มาทำใน part แรปให้มันมีความเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น ใส่ท่อนแรปเพิ่มไปด้วยครับ Baby you the one แต่เงาพระจันทร์และท้องนภาในตอนที่คุยกับเธอ just like I'm talking to the star feel นี้ไปฟังกันต่อได้นะครับผมที่ กลัฟคณาวุฒิช่อง YouTube นะครับผมวิจู ตอนนั้นก็ไปก๊อปคอนเทนต์พี่จูมาพี่จูเนี่ยเห็นพี่เขาทำแล้วเท่ดีก็เลยลองทำดูบ้าง ก็เดี๋ยวหลังจากเพลงนี้ก็อาจจะมีปล่อยอีกเพลงต่อไม่แน่ใจว่าเร็วๆนี้ไหมแต่ว่าก็เริ่มทำเพลงต่อไปแล้ว
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบ
ก็เศร้าเศร้ามากอันนี้เศร้ามากแล้วกัน เดี๋ยวรอดูรอติดตามไม่อยากพูดเยอะ
แฟนคลับ